เอามาช่องภาพปู่เหมือนใครกันอีกแล้วสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ปู่กับย่าปอนะมาเชียงใหม่ค่ะนี่ทักทายนะคะฮัลโหลมาช่องพาอ่า มาเชียงใหม่ทั้งทีนะคะแอร์ปอก็จะพาปู่กับย่าเนี่ยไปกินปลาเผาค่ะ กินเพื่อสุขภาพนะคะเพราะว่าคนเฒ่านี่เขาอ่าระบบย่อยไม่ค่อยดีก็ต้องหากินอะไรที่มันเพื่อสุขภาพ ตอนนี้ยายปอก็นั่งอยู่หน้ารถเพื่อมาช่องพา วันนี้จะไปกินปลาเผานะคะ ไป มีพ่อเป็นโซเฟอร์เหมือนเดิมนะคะ ถึงแล้วค่ะ ไป ตอนนี้นะคะก็ถึงที่แล้วนะ ก็เดี๋ยวจะสั่งกับข้าวก่อนนะคะเพื่อสั่งสมียา เออเออเพื่อแบบว่าหิวแล้วนะคะสุอังซายาวนะคะพุ่งอ่ะสั่งสมียา สุอังซายาวนะคะ เดี๋ยวรออาหารมาค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาครบหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวปอยให้ดูว่าเราสั่งอะไรบ้างทุกคนนี่ อันนี้จะเป็นพร่ากุ้งนะคะ อันเนี้ยเฮามากขนาดปกติสั่งมาเจ้า แล้วก็ให้ยายกับปู่ลองกินยายกับปู่นะ ส่วนนี้ก็จะเป็นปลาเผานะคะ ที่ยอดฮิตเลย นี่จะเป็นแปะซะปลาช่อนทอดค่ะ อ่ะ อันนี้จะเป็นยำสามอย่างยำทะเลสามอย่างเลย แล้วก็ต้มยำเนื้ออ่อน ปลาเนื้ออ่อน กินค่ะกินกันค่ะอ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 ่ะซอยเราอ่ะเอาเลยเพื่อนแต่มาอ่านทะเลอันแรกเอาเลยส่วนตอนนี้พ่อไอปอก็พร้อมกินนะคะอ่ะพ่อกินอันไหนก่อน อ่ะกินปลาก่อนนะคะ เต็มที่เลยค่ะ แม่ปอนะคะ ก็เต็มที่เลยนะคะ กินข้าวกันค่ะ มาค่ะทุกคน นี่ โอ้โห ผ้าผ้า ผ้ากุ้ง ผ้ากุ้งแสนอร่อย อืม ต้มยำปลาเนื้ออ่อนนะคะ บรรยากาศของการกินข้าว อุ้ยใช่พวก <laughs> พวกเราอ่ะ ผ้าผ้า เฮ้ยอะ นานๆทีปู่กับย่าจะเข้าเมืองนะคะแอร์ปอก็เลยขอเลี้ยงปู่กับย่าซะหน่อยค่ะ เมนูจัดเต็มเลยนะคะ มาต่อค่ะทุกคนแอร์ปอนั้นก็จัดปลาเผาเลยนะคะ เมนูขึ้นชื่อเลยนะไม่กินไม่ได้นะคะเนี่ยหืมอร่อยค่ะ น้ำจิ้มสามรสสุดแซ่บเลยนะคะเนี่ยขอกินข้าวอีกคำค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเมนูพร่าค่ะพร่ากุ้งนะคะ อร่อยอร่อยเลยนะ แต่ว่าอันนี้ปอกินอีกคำให้ดูนะคะเมื่อกี้กินโชว์กุ้งไปเละ มาต่อด้วยแปะซาปลาช่อนนะคะ เมนูขึ้นชื่อเหมือนกันค่ะทุกคนแต่ปอก็ขอตักเนื้อเน้นๆเลยนะคะเนี่ยโหยน่าทานมากๆเลยมากินด้วยกันไหมคะ อร่อยนะ สุดท้ายจะเป็นต้มโคล้งปลาเนื้ออ่อนค่ะทุกคนแต่ปอก็ขอแยกปลากับต้มโคล้งหน่อยนะคะ มันใหญ่เนอะตัวปลาเนี่ยมันกินมาได้นะคะปอก็ต้องค่อยๆแยกนะคะเพราะปลาเป็นตัวเลยนะปลาเนื้ออ่อนนี้อยากจะบอกว่ากินได้ทั้งตัวเลยนะคะ เพราะว่ากระดูกเอยเนื้อเอยมันกัดได้หมดเลยค่ะทุกคนอร่อย ยังไม่หมดค่ะก็ยังมียำสามทะเลนะคะ มีกุ้ง มีปลาหมึกแล้วก็มีหอยนะคะ โอ้ยทุกคนปอก็ขอตักอีกคำหนึ่งเลยนะคะ ใครดูแล้วน้ำลายสอก็ขออภัยด้วยนะ วันนี้มันลำแต่แต่เจ้าปลาปูกะย่ามาเลี้ยงนี่อิ่มอกอิ่มใจอิ่มท้องขนาด
ขอตัวกินก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะก็กินกันเริ่มอิ่มแล้วนะคะเฮ้ยอังกายาโบ เพื่อนบอกว่ากินอิ่มมากเลยกินไม่ไหวแล้วนะคะพุ่งอ่ะพุ่ง
嗯，啊，喂，啊可以哦，
อ่ะเคยเอาโบ อังกายาอังกายา
搞得没？
ก็ดีไหม ปู่ไอปอยังกินไม่อิ่มนะคะส่วนไอปอกับย่านั้นก็ขอตัวพักท้องนะคะเพราะไม่ไหวแล้วนะคะแบบ <sighs> อิ่มแบบเดินไม่ไหวแล้วค่ะจริงๆอร่อยมากมื้อนี้แอปปอนี่เป็นคนชอบอะไรต้มยำแบบแซ่บๆนะคะต้องยกให้เมนูนี้เลยอร่อยมากๆสำหรับแอปปอเพื่ออ่ะเพื่ออ่ะ อันไหนอุยที่สุดสาระเนี่ย เมนูอ่าเหมือนกันเลยนะคะเนี่ยย่าหลาน ดี เอ็น เอ ชัดเจนค่ะ ส่วนพ่อแอปปอนะคะก็ยังคงกินไปเรื่อยๆนะคะอร่อยทุกอย่างเลยใช่ไหมคะพ่ออืม มาตอนเช้านะคะตอนนี้ก็ฟ้าสางแล้วค่ะ เอ้ยไม่ใช่ฟ้าสางสิมืดแล้ว ย่าแอปปอก็จะขอกินอีกคำนะคะเอาเพื่อเอาเข้า อีใช้ช้อนอย่างนี้เลยนะคะเนี่ยอ๋อโอ้ยซา <laughs> บาย พุงว่าไงนะพุง
บ้านถึงเราแอ
แล้วเอ๊ะแปลว่ารถเยอะนะคะ ปู่บอกว่าอุ้ย รถเยอะมากเลยไปไม่ได้แล้วนะคะวันนี้ วันนี้เราพาเข้าเมืองนะคะหลังจากที่อยู่บนดอยมานาน ปู่ไอปอบอกว่ารถเยอะนะคะนี่ค่ะ รถในเมืองค่ะปู่อย่างเยอะเลย
หลังจากที่กินเสร็จนะคะก็มี เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปกับแอปปอด้วยค่ะพี่ๆน้องๆเขาทำงานอยู่ที่นี่นะคะเขาเห็นแอปปอพอดีเขาก็เลยบอกเอ้ยใช่น้องแอปปอใช่พี่แอปปอหรือเปล่านะคะก็เลยมาขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่มาทักทายกันค่ะแอปปอดีใจมากๆเลยค่ะที่จำแอปปอได้นะคะตัวจริงกับในกล้องนี่คือคนละเรื่องเลยนะเฮ้
กินอิ่มแล้วเดินไม่ไหวเลยนะคะแอปปอบอกกิ้งนะคะเพื่อน
ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกหน่อยนะคะนานปีมีหนเดียวค่ะปู่กับย่าจะมาในเมืองทั้งที่นะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย